แล้วก็ขับรถไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ที่อำเภอฮอดเป็นครั้งแรกใน
พี่เอ็มเครียดไหมตอนนี้พี่
โต๊ะเลยครับโต๊ะเลยครับ
ก็ คนนึงขอโทษแต่ว่าก็ต้องดำเนินเนาะเรื่องของกฎหมายก็ต้องว่ากันไปเนาะกฎหมาย
วงเงินประมาณแสนล้านเจ็ดล้านแปดถูกต้องไหม
ประมาณล้านหกล้านเจ็ดนะครับ
ประมาณล้านหกล้านเจ็ดใช่ไหม สิบวันนี้คุณใช้เงินประมาณ
ใช่ไหมครับใช้เงินมาล้านสองเศษได้ทอง ทอง ทองอีกห้าบาทสี่แสน
จนเขาเห็นข่าวเขาก็เลยโทรหาผมแล้วผมก็บอกให้ รถไปซ่อนนะครับ
คนนั้นเป็นอะไรคุณ
เป็นรุ่นน้องนะครับรู้จักกัน ทีแรกผมก็บอกว่ารถคันนี้คือ รถของลูกพี่เอามาฝากไว้เขาขับไปต่างจังหวัดครับ
โอเคครับเดี๋ยวทำทำคนเดียวเอง เชิญล่างครับเชิญเชิญข้างล่างเลยครับ
ยักยักเดี๋ยวให้เราคุมตัวสอบปากคำคนเลย
ตอนแรกที่คิดไว้คือคิดยังไง
ทำร้ายแกเลยครับ
อ่า แล้วตอนทำร้ายทำร้ายยังไงครับ
ชกครับ
อ่าหลังจากแกหมดสติไปแล้วก็กลับไปกดเงินถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วกลับมาอีกครั้งเอ็มเอ็มทำยังไง
ก็มาดูว่าแก
เดี๋ยวเล่าให้ฟังข้างล่าง
แกสลบเลยครับ
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เอาถุงคลุมใช่ไหม
แล้วผมก็เลยเห็นแกแบบหายใจรวยๆก็เอาถุงคลุมครับ
แล้วเราไม่กลัวเหรอคะที่เอาศพยัดตู้เย็นนะคะ
กลัวมากครับผมไม่เคยทำครับ
แล้วตอนแรกว่าจะเอาไปไปทิ้งที่ไหนคะ
ในป่าครับ ผมไม่กล้าเอาไปครับ
แต่ไม่กล้าเอาไป
ญาติพุทธญาติผู้ตายอยู่ตรงนี้แล้วอยากจะขอโทษเขายังไงบ้างครับ
ผมขอโทษไปแล้วครับผมรู้ว่าคำขอโทษไม่มีประโยชน์ครับ
ครับ
ผมเสียใจกับการกระทำ
โอเคครับพี่
ขอบคุณครับ
โอเคโอเคเดี๋ยว
ก็เชื่อว่าวางแผนมาก่อนเพราะว่าเขามีวัตถุประสงค์ต้องการเงินจากผู้เสียชีวิตครับ
ช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นช่วงวันไหนครับท่านครับวันที่
ผู้ต้องหาแจ้งว่าวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมช่วงเช้าช่วงประมาณ เจ็ดแปดโมงเช้า
ทรัพย์สินของคนตายที่ได้ไปมี สิบเจ็ด ล้านเลยครับ
ประมาณ สิบเจ็ด ล้านที่เขาใช้ ล้านเจ็ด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 หนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาท
ตัวของคนตายเอาบัตร เอ ที เอ็ม ของเฮ้ยตัวของผู้ต้องหาบัตร เอ ที เอ็ม คนตายทั้งหมดกี่ใบครับกดได้กี่ใบ
กดสองใบ
สองทั้งสองใบที่วางไว้เลย
แรงจูงใจที่ต้องการเงินจากผู้ตายไปจำนวนมากเนี่ยเขาต้องการเอาไปทำอะไรคะ
หนึ่งเขามีปัญหาทางครอบครัวนะครับเรื่องการเงินแล้วเขาเขาอ้างว่านะว่าเขาจะไปขอให้ผู้เสียผู้เสียชีวิตเนี่ยช่วยเหลือเขาในการไปดาวน์รถสองแถวที่เขาเคยขับรถรับจ้างอยู่ให้เขานะครับ
แต่ไม่ได้ดั่งใจก็เลยเกิดทะเลาะ
ครับ